ไปครับไปตกปลากันครับ จะมาดูร่องน้ำตรงนี้ครับพอดีมีน้องแถวบ้านบอกมาครับบอกทางมาครับ กะว่ามาไม่ถูกแล้วครับขับมาเรื่อยๆครับ เลยแวะดูเรื่อยๆ ไปรับชมกันดีกว่าครับ แต่หน้ามีตัวมากครับ โดนแล้วครับ พุ่งออกมากัดเลยครับ ใสดีเลยครับ แต้มแรกครับโอ้โหใสสวยเลยครับ มาดูปลานะครับ หมายนี้น้องแถวบ้านบอกมาครับตอนแรกก็กะว่าขับรถมาน่าจะมาไม่ถูกครับ ขับมาเรื่อยๆครับ นี่ครับไซปลา สายสวยเลยครับ ประเดิมแต้มแรกครับของวันนี้ครับ พุ่งมากัด ใช่มันจะลงน้ำครับ พุ่งมากัดเหยื่อจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ตกใจเลยครับ วัดลอยมาเลยครับ นี่ครับตัวมัน ตัวที่สองแล้วครับก็หมายนี้ครับ มันน่าจะมีตัวเพิ่มอีกครับ โอเคครับไปดูกันต่อครับ ก่อนหน้านี้มันกัดผิดไว้ครับ แต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้ครับ กัดแล้วครับ โดนแล้วครับ ตัวนี้ตามมากัด แต่ไม่น่าจะใช่ตัวที่กัดผิดครับ เพราะตัวที่กัดผิดตัวเมื่อก่อนหน้านี้ครับ ตัวมันใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ได้ไซส์อยู่ครับ แต้มที่สามครับกับตรงนี้ครับ มันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปซ้ำตัวใหญ่ดูอีกทีนึงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันกัดไว้มันไม่ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ครับมันกัดใหญ่กว่านี้ครับ นี่แหละครับที่มาของคำว่าสุดยอดครับนะ ยอดไม้เลยครับ เดี๋ยวนี้เห็นหลายๆคอมเมนต์ครับ บอกว่าสุดยอดครับนะ แสดงว่าเรารู้จริงครับ นี่ขำๆนะครับ อยู่แล้วครับ กัดนิ่มๆครับตัวนี้ไซส์ดีเลยครับ โอ้มันติดกิ่งไม้ด้วยครับ ปลาอยู่ไหมครับเนี่ยโหคิดว่าปลาไซส์จะใหญ่ ปลายังอยู่ด้วยครับ มาทั้งกิ่งไม้เลยครับ อย่าหลุดนะ ไซส์ก็โอเคครับ นี่ครับตัวปลาแต้มที่สี่ครับว่าตรงนี้ วันนี้เจอหมายซิงซะแล้วครับ ไซส์นี้ก็น่าจะครึ่งโลครับ เจออาการแบบนี้ไม่ต้องตัดสายทิ้งนะครับ ค่อยๆแก้ครับ สำหรับ นานๆนักตกปลามือใหม่นะครับ มันแน่นจุดไหนก็คลายจุดนั้นนะครับ ตัดสายไปไม่รู้ว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนครับ เปลืองสายครับ อาการแบบนี้เป็นทุกคนครับ ก็โอเคแล้วครับสำหรับหมายที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ได้ปลามาทั้งหมดสี่ตัวครับตามในคลิปเลยนะครับปลากัดดีมากครับ มันเป็น ร่องน้ำแค่นิดเดียวเองครับ พื้นที่ตีน่าจะประมาณสักยี่สิบเมตรอะครับ เพราะว่าด้านในมันตีไปไม่ได้ครับ มันมีต้นไม้ล้มขวางไว้อยู่ครับ ถือว่าปลากัดดีมากครับ ให้เป็นหมายซิงเลยครับหมายนี้ ก็โอเคครับก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ รบกวนฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ